เป็นความสุขฉลองการเปิดเมืองอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับการส่งท้ายปลายปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ MONO29 PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสอง ที่จะจัดการ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่แหลมบาลีฮายเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นอกจากเราจะขนทัพศิลปินดารานักแสดงชั้นนำของเมืองไทยแล้ว ยังมีศิลปินเคป๊อประดับอินเตอร์อย่างแบมแบมไปร่วมงานด้วยแน่นอนว่าเคาน์ดาวน์ครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข สนุกอย่างปลอดภัยครับ แถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับงาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสอง ทางเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และ MONO29 จะร่วมกันจัดขึ้นที่แหลมบาลีฮายตลอด สาม วันครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ภายใต้คอนเซปต์ The Best Thai Festival of New Year Celebration เป็นงานฉลองปีใหม่ของไทยที่ดีที่สุด เพื่อส่งมอบรอยยิ้มและความสุขในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้กับชาวเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยมีคุณสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา คุณวิทยาคุณปลื้ม นายกอบจชลบุรี พร้อมด้วยคุณปฐมพงศ์ศิรชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน และคุณสันวรสพุทธเจริญลาภ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาด บริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด ในฐานะผู้สนับสนุนหลัก ได้ร่วมกันเปิดเผยถึงรายละเอียดการจัดงานนะครับ คุณสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาบอกว่าการจัดงานเคาน์ดาวน์ในปีนี้ เป็นการส่งมอบความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวทุกคนซึ่งคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้านสาธารณสุขเป็นสำคัญ และทุกคนที่อยู่ในบริเวณงานจะต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ทั้งการเตรียมหลักฐานต่างๆมาแสดง เช่นข้อมูลการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม ผลตรวจ เอ ที เค ที่เป็นลบภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา เชื่อมั่นว่าการเดินทางไปร่วมงานจะปลอดภัย และจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่พิเศษอย่างแน่นอนครับ
ของมาตรการแบบ COVID Free Setting นะครับหรือว่า Universal Prevention นะครับที่สบคได้เป็นผู้กำหนดออกมารวมทั้งมาตรการของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมแมสตลอดเวลาและการเว้นระยะห่างกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้พวกเราได้มาชื่นชมนะครับศิลปินแล้วก็เรายังมีความสุขและปลอดภัยด้วยนะครับเราก็จะมีในเรื่องของเจ้าหน้าที่คอยดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับทั้งใน Event Zone และ Festival Zone
ด้านคุณปฐมพงศ์ศิรชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน ย้ำว่าการจัดงานตลอดทั้ง สาม วัน ผู้ชมจะได้พบกับการแสดงดนตรีจากศิลปินชั้นนำชื่อดังของเมืองไทยมากมาย อาทิปามี่ โปเตโต้ เจเจตริน และบิ๊กแอส พร้อมศิลปินพิเศษ เคป๊อปชาวไทยระดับอินเตอร์อย่างแบมแบมหรือว่ากันพิมุกภูวกุลที่ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าจะเดินทางมาร่วมงานและโชว์จัดเต็มบนเวทีคอนเสิร์ตอย่างแน่นอนครับ
เราทำธีมให้เหมือนกับว่ามีความเป็นไทยนะครับผสมกับเรื่องของมหกรรมดนตรีต่างประเทศ เรายกเอ่อเรียกว่าบรรยากาศแบบนั้นธีมแบบนั้นเข้ามาครับเพื่อให้เป็นหน้าเป็นตาของทัพพัทยาครับเราก็คิดว่าหลายหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้เราก็กำลังดูกันว่าผ่านพ้นช่วงโควิดมาสักพักหนึ่งเราอยู่กับมันได้นะครับเราต้องอยู่กับมันให้ได้ แล้วเขาดาวแต่ละประเทศเป็นยังไง ผมคิดว่าพัทยาที่นี่จะเป็นงานเขาดาวอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครไม่อายใครในโลกนี้ครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าในงานแถลงข่าวมีคำยืนยันจากแบมแบมที่ฝากถึงแฟนคลับและพี่น้องชาวไทยด้วยว่าพร้อมแล้วที่จะกลับมาเมืองไทยและแสดงโชว์ในรอบ สอง ปีในงาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสอง ไปฟังเสียงแบมแบมครับ
สวัสดีครับผมแบมแบม ก็อตเซเว่นนะครับผมทุกๆคนครับ ในที่สุดนะครับผมในรอบ สอง ปีนะครับ ผมเนี่ย จะได้โชว์ให้กับทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมในงาน Mono ยี่สิบเก้า PATTAYA Countdown Concert สองพันยี่สิบสอง นะครับผมในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่พัทยานะครับผม
ที่พลาดไม่ได้นะครับผู้ไปร่วมงานยังมีโอกาสลุ้นรับของรางวัลเป็นรถปิกอัพ New Isuzu X Series รุ่น Speed สอง ประตูมูลค่ากว่า เจ็ดแสน บาทพร้อมด้วยของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปร่วมงานที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาก็สามารถร่วมรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง MONO29 ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมได้ตั้งแต่ สี่ ทุ่มเป็นต้นไปครับ ย้ำอีกทีนะครับ MONO29 PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสอง งานเคาน์ดาวน์ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปีครับ